สบายดีสวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนที่ติดตามและรับชมนะจ้าพี่น้อง ก่อนไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนี่ยนะจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่กุ้งเพิ่นกาไปสวรรค์กะพอดีไปซื้อตะนางเล็ก อยู่สวรรค์จ้าพี่น้องหาก็มาฮอดบ้านเพิ่นไปตั้งแต่เช้าๆพุ่นแหละ
สบายดีพี่น้อง จังห่วงแล้วตอนนี้หากันมาหอดไป
ตอนนี้ฮะสองโมงยังอะไรเด่น
ไปตั้งแต่เช้าไปย่างเข้าไปก่อนเดี๋ยวรถเพิ่นเพิ่นเข้ามา
<laughs> หาก็มาฮอดบ้านพี่น้อง
หากันมาหอดไปซื้อตะนาง
อืมแม่น
อยู่บ้านเฮาก็มีอยู่แต่ว่าราคามันก็อยากสูงนิดนึงก็เลยว่าไปซื้ออยู่สวรรค์เออ
แม่นพี่น้อง
ก็ ไล่ค่ารถค่าล่างแล้วก็ประหยัดไปอยู่ก็สิประหยัดไปห้าหกแสนพุ่นแหละเออก็พอดีได้ค่าขนมให้น้องอนนท์ <laughs> อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดไปหน่อยช่วงนี้มันเศรษฐกิจนี่แหละ
แม่น สิให้เพิ่นเอาลงให้เลยบ่
ให้เพิ่นถอยกันมาบน
ตะนางเล็กหรือว่าตะข่ายอะไรจ้าพี่น้องสิจะเอาไปอ้อมเพื่อนของเฮาอะไรพี่น้องผู้ที่หากันมาฮอด ก็ผู้ดีก็สิให้เพิ่นเอาลงไว้อยู่เฮือนอีแม่ก่อนอ่าไว้หม้องนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าย้านตะนางเล็กหั้นเสียบัดแล้วจังสิใส่รถไถอีพ่อให้เพิ่นไปส่งให้อยู่เฮือน อยู่เทิงพุ่นเลยพี่พี่น้องตะนางเล็กเพิ่นไว้อยู่เทิงเพราะว่าเครื่องของเพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็หับมาหลายอยู่ <laughs> เครื่องของเต็มรถมีแต่บ่กุ้งมาผู้เดียว <laughs> ผู้นี้สิให้เพิ่นเอาลงไว้ให้เลย <laughs> เบาดุดวะนะ
รถ
<laughs> บ่มีไผมาเลยเนาะ มีแต่เบากุ้งผู้เดียวมา
มีแต่เครื่องนี่เครื่องเต็มเลยเอาเครื่องเต็มมาลงในพุ่นกันหลายเติมมีแต่เครื่องจะได้ขายดีจะบ้าง
<laughs> มีแต่เครื่องของเพิ่นเต็มรถ มื้อนี้นะ
เข้ามาในก่อนนะแดด
สิเงียบๆมื้อนี้พอดีชาววิงหาก็เปิดร้านพี่น้องเปิดมื้อนี้ อ่า หาก็เปิด พอดีข่าวเวียกพี่น้องเอ้ยข่าวไปเบิ่ง
คุ้มค่าอยู่
แม่น
ไปไกลก็คุ้มค่าอยู่ไปฮอดสวรรค์
อืมแม่นแม่นอยู่บ้านทำมัน
ก็ประหยัดไปห้าหกแสน ก็พอดีเหลือ
บ้านทำมันบ่ค่อยหลายเนาะ
ยังจะเหลือไว้ให้ขนมมนุษย์
เห็นแล้วลูกชายเจ้า
อ่าให้
ใช่น้องน้องเห็นบ่
นางลิงเพิ่นจะย้ายเดี๋ยวเพิ่นจะให้นำให้เพิ่นอันนี้ก่อนเอาเครื่องลงของแล้วก่อน
แล้วเวียกก่อนเนาะ อ่า กิ่งไปเลยบ่ <laughs> อู้ไปแล้วนะ เสียมาไว้อีเพื่อนอีแม่ก่อน เวลาจังสิใส่รถไถไปไว้เห็นเฮา ย่านเสียพี่น้อง <laughs> บ่มีคนอยู่ได้อยู่เฮือนเฮาเนาะ เอามาไว้พี่ก่อน <laughs> อ๋อ
คือตัวนี้คันหานเวียด
ไปอ้อมอันสวนบ่ปู่หรือว่าหยัง
น้องน้องสะพุ่น
โอ้ไปอ้อมหนอง
แต่มันยังบ่ทันนั่นบ่ทันออก
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเจ้าอยากได้บ่นี่ก็ ให้บ่กุ้งเพิ่นซื้อมาเลยล่ะเด้
อันนี้เม็ด ข้าวที่ ยาวโพดนี่
มื้อนี้แดดอะไรเหรอพี่น้องเอ้ยแดดคัก <laughs> พอดีเนาะ มื้อนี้น่าสิได้ไปอ้อมเลย อ้อมหัวเฮาก่อนเลยตัวใดที่ตั้งแล้วเฮาก็สิอ้อมไปนำ
อันนั้นไม่อยากมาพอ
สบายดีแม่
สบายดี สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีตอนเที่ยง
เช้านี้ อีแม่เพิ่นเฮ็ดอันนั้น
นี่หยัง
ขายพี่น้องเฮ็ดเมี่ยง
แล้วแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆบ่ได้ก็พอดีหมดเลยทีแรกว่าสิปิ้งจามเนาะแม่ แต่ว่าเป็นมื้ออื่นซะเนาะ
สิไปอันเอามันลงน้ำพอไปปลูกมันน้ำพออีก
มีเวียกต่อเพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่น
ให้แล้วซะแล้วแล้วก็มื้ออื่นพู้นแหละจั่งสิเฮ็ด
แม่น
ร้อนแรงอีหลีมื้อนี้
<laughs> ฮ้อนฮ้อนว้าเบิ่งน้องอนุน มาน้อย มาน้อย มาน้อยใช้ลูกใช้ก็อยากให้แล้วได้พี่น้อง <laughs> มาแม่มา อันสุดท้าย <laughs>
ใส่งบได้บ่ได้เอางบใส่แน่แน่
รถอ้ายเพิ่นมาจอดพี่ละก็ติดบ่ได้เลย
เพื่อนใหม่ แล้วบริสุทธิ์ ฮะ นี่นะ
หม้อไฟมืดบ่หรือว่าใด อืมหม้อไฟรถมืดพี่น้อง
ถอยกำลังสิถอยมันดับเลย
<laughs> มาจอดพี่ละก็ดับเลย
ไปซื้อเลยแล้วแล้วแล้วไปอ่านว่า
ใครแต่ว่ามาจอดกลางบ้าน บอกกุ้งเพิ่นว่าลืมของอยู่ในรถ <laughs> นี่ก็รถเพิ่นมาเอา เครื่องเอาของแม่นมานำกันกับรถบ่กุ้ง ผู้ที่สองคน <laughs> มานำกันพี่น้อง ใช่จะว่าจะลืมหยัง <laughs>
เว้นข้าวจี่นะลืม
เออจะลืมข้าวจี่บ่ทางเทิงนี่บ่บ่กุ้งแม่นบ่ข้าวจี่หวานได้แม่นบ่
ว่าไปลืมข้าวจี่แต่ว่าแม่นเออจะเทิงไงดิ
นานค่อยว่าแล้ว <laughs> ซื้อแล้วก็ลืมบ่คิดสวดดียันบ่ได้กินอยู่เนาะ <laughs> แต่ของฝากน้องอนนท์บ่ได้ข้าวจี่มา
ซื้อข้าวจี่มาให้ลูกนะ ซื้อมาฝากลูกชายมีข้าวจี่แล้วก็
น้องอนนท์
ปีโป้ใส่ตู้เย็นให้ลูก
เออปิโป้ของน้องอานนท์ได้พี่น้องเพิ่นยังแต่งบ่แล้วบ่
ก็เอาไว้
อะ
ยังบ่แล้ว
ไปไว้อยู่หันก่อนเพิ่นยังแปลงบ่แล้วบ่แล้วจังสิจ่ายเงินเพิ่นพี่น้องเพิ่นยังแปลงบ่แล้วเอ้ยนี่เบากุ้งเพิ่นก็สิจ่ายเงินค่ารถ
เอามาไฟตัวนี้มาใส่นี่ก่อนครับ
อืมขอบใจเด้อขอบใจหลายๆอืมมาเพแบบมาเพตอนอากาศร้อนๆนี่เนาะพี่น้อง
ใครอยู่
<laughs>
อยู่เพื่อนทำเพื่อน
เหือไหลไข่ย่อย
กูว่ามันน้อยจะได้ใส่ไปก่อนใส่ไปเปลี่ยนไปแล้ว
จ่ายเงินแล้วก็มาเบิ่งตาหน่างเล็กว่ามีจักก้อพี่น้องจักก้อบ่กุ้งตาหน่างเล็กเฮา
สิบห้าข้อ
สิบห้า
ซื้อมาเผื่อเงินเงินบ่พอนะเผื่อฉุกเฉิน
เออ
มันไกลเด้คันซื้ออยู่บ้านนะมันก็ราคาสูงกว่า
เห็นเนาะ
ซื้อมาเผื่อ
แล้วก้อหนึ่งมีจักเม็ด
ข้อหนึ่งสิบสามเมตรซ้ำกันกับอยู่พี่
โอ้สำคัญก็อยู่บ้าน
สามสิบสองสิบสามเมตรซ้ำกันแต่ว่าราคาก็
ต่างกันเนาะ <laughs>
สิลดลื่นก็บ่หลายดอกลดลื่นก็บ่หลายแต่ว่าเราเอาหลายก็ทั้งไล่ค่ารถค่าอิหยังทั้งหมดไล่ออกหมดก็สิเหลืออยู่สิประหยัดกว่าอยู่พู้นประมาณห้าหกแสน ลื่นกันอยู่บ่หลายแต่ว่าเราซื้อหลายนี่ไปเอาอยู่พู้นก็คุ้มค่าคันซื้อดำอันสองอันนี่ก็เอาอยู่พี้ดีกว่าก็เป็นเรื่องกันอันหนึ่ง
แม่นเนาะ อืมแม่นเนาะก็ซื้อมาเผื่อย้านบ่พอนะพี่น้องเราจั่งบ่ได้เที่ยวไปซื้อหลายเทื่อเนาะ
ได้แล้วเด้ครับ
ประหยัดได้แล้วบ่
ชุดก่อนก็คันก็ขี่นำเพิ่นนี่แหละไปเอา
คนบ้านเองพี่น้องรถบ้านเอง
ไปเพิ่นก่อนได้แล้วได้แล้วบ่บัดนี้
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ <laughs> เครื่องเพิ่นก็เต็มรถแล้วได้พี่น้องมื้อนี้คนบ่หลายแต่ว่าเครื่องของหั้นเต็มรถคือสิได้แล้วบัดนี้ ไปส่งใช้ต่อบ่นี่เฮ้ย
ตลาด
ตลาดบ่
ขอบใจเลยเด้อ
ขอบใจหลายๆขอบใจ
ของผมไปพักผ่อนนะบัดนี้
แดด <laughs> มาพักผ่อนอยู่ห่มก่อนแดดแดดมื้อนี้แดดแห้งอีหลี
กินนะมีนะกินอยู่บ่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อยากกินข้าวบ่
ยังไม่ได้กิน
คือกันข้อยก็ยังบ่ทันกิน
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงจากจังโมงเลยจังโมงตอนนี้
ตอนเนี้ยสองโมงแล้วบ่ายโมงเอ่อบ่ายสองโมงพี่น้องพอดีจะไหนตำมะฮุงกินเนาะ
เดี๋ยวตำ
ตำมะฮุงกินยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงกินพร้อมอีแม่น้องสาวเลย
โอ้ย จะได้จิเข้าไปเบิ่งเฮือนเนาะ
อ่าแม่นแม่นกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนพักผ่อนก่อนจังเขาก็อยากเข้าไปคือกัน
มาพี่น้องมามาต่อบัดนี้สามีกำลังตำสู่บะกุ้งกินฮอดขนาดนั้นเนาะสามี
อยากเข้าแล้วว่า
<laughs> เอาเลยตำไปยากอยู่แต่บ่ปานใด
ไกลแล้วไกลแล้ว สิตำ
ตำหยัง
ตำปลาหมึกสู่บะกุ้งกินจ้าเป็นน้องกระซุยแม่น้องสาวกินน้ำกันนี่แหละ
ขาย โอ้ตำปลาหมึก ตำปลาหมึก
ตำปลาหมึกแมน
ใส่
ใส่นี่ก่อน
กะพอดีเผ็ดๆจักหน่อยเด้อ
ได้จ้าโอเค
เผ็ดๆจักหน่อย <laughs> มื้อนี้ก็พอดีอากาศร้อนๆพี่น้องอากาศก็สิร้อนๆจักหน่อยก็พอดีกินข้าวเที่ยงตำแซ่บๆเผ็ดเผ็ดๆอ่ะมาเบิ่งทางด้านนี้แม่ค้าเพิ่นกำลังลุยอยู่
เอาเผ็ดๆบ่กลางๆเนาะ
กลางๆกลางๆพอดีกินได้ยันเจ้าอะไรกินบ่ได้สูตรนี้ได้มาจากไสใช่ไหม
ฮะ
สูตรนี้ได้มาจากไส
สูตรเองนี่แหละ
ไปเรียนมาจากไสบ่บ่
สูตรเองนี่แหละได้ได้แซ่บก็ใส่แล้ว
เจ้า อย่าว่าไปเรียนมาบ่แม่นบ่
บ่
<laughs> สูตรความมักเลยนะการที่เปิดร้านตำนี่ก็ก็เพราะว่าสามีเพิ่นมักกินตำเด้เพิ่นมักกินตำก็เลยบ่กุ้งก็เลยเปิดให้เพิ่นซะอืมขายนำกินนำเนาะ
แม่นเนาะ
<laughs>
ไม่อยากสิอยู่เนาะ
แม่ค้าตำก็คันบ่ได้อารมณ์ดีนี่ก็ตำแซ่บได้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้อารมณ์เสียนี่ก็อยากเค็มๆเผ็ดๆแล้วบัดนี้ <laughs>
โอ้มังนาวนี่มังได้
อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
อืมอย่างละหน่อยปนกัน
เอาเร่งเร่งมือแหน่บ่ได้อยากเข้าเลยบ่ได้อยากเข้าเลย
บ่อยากแล้ววะเนี่ย
<laughs> บ่ได้อยากจักดีเลย <laughs> เอาเร่งมือแหน่บ่ได้อยากเข้าเด้อ <coughs> จะตำขายกับซ้ำนี่บ่
ตำขายบ่กะสิตื้มให้เพิ่นหลายกว่านี้
อืม อันนี้สำหรับข่อยว่าหลายได้เลยนี่
บ่
อืม หลายนะ
หลายแล้วเต็ม
เออตำหลายก็ดีเป็นจังเนาะ เพิ่นเสียเงินเพิ่นก็จะกินหลายๆแซ่บๆเฮาพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้กำไรหลายๆก็บ่ว่ากันเนาะ
แม่นละ แม่น
สำคัญก็คือลูกค้ากินแซ่บอืมกินอิ่ม ลูกค้าคือพระเจ้าบ่ <laughs>
<laughs>
เออ อ่าโถ่ สำเนียงใส่หยังอีกหอมเปรย์บ่ ขาขาวเนาะ
อันนี้ แม่นแกะข้าวตัวนี้
อืม บ่กุ้งมากเด้อพี่น้องตัวนี้หอมเปรย์
หมักคือกัน
เสียดายแต่กุ้งสดบ่มีเนาะ เพราะว่ากุ้งบ่มีขาย
ขาดตลาดแม่น
แม่น
ปูม้าก็บ่มีนะ
อ่าคันมีกุ้งนี่แฮ่งคักพี่น้องตำกุ้งแฮ่งสุดยอดเลย
บางมื้อมีกะ
อ่าต้นหน้าตาเนาะ
นี่พี่น้อง
อืมอ่ะยกๆก่อนยกให้มันเข้ากันอ๋อนั่นแหละ อ่าโอเค อ่าต่อน้ำลายแตกแล้วค่อย
ชิมมันก่อนเด้อ
<coughs> เป็นจั่งใด
ตื่นน้ำตาลให้เจ้าก่อน
อืม
บะบุกมันหมักสุ่มๆหวานๆจ้าพี่น้อง
<laughs>
อ่ะ
หัวใจหัวใจ
โอเคแล้ววันนี้ แล้วแล้วจ้าพี่น้อง
อืมเป็นตาแซ่บซะเนาะ
อือ โดนเลยได้บ่ได้กินพี่น้อง
อันนี้คือสามีเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮ็ดเผ็ดนี่แฮ่งสิแดงแซ่บๆกว่านี้
แม่น
อันนี้ เพิ่นกินเผ็ดบ่ค่อยได้หั้นนะ
อือ
มาโอเคไป เดี๋ยวนะ โรยหน้าด้วย ถั่วดิน
ถั่วดิน อืม
แล้วก็ตามด้วยหยัง
กระเทียมทอดอันนี้ ใช่
มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ
อืม แล้วแล้วมามา มาเลยจ้าพี่น้องอืม
ของกินเที่ยงครับมื้อนี้ ตำปลาหมึก แล้วก็มีหอยแครงเนาะ
ปนแหน่หน่อยนึง
อืม
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาพี่น้องมา
มาเด้อจ้าพี่น้องแล้วละจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน
อืม
มาแล้วมะ ข้าวนะ <laughs> ได้กินข้าวเที่ยง จำกันด้วยจากบ้าน
เดี๋ยวบอก
อันนี้อ้อมหมูอันนี้ฮะ ปลากะเพราฝีมือแม่ มากินเลยกิน กินนะ อืมครับ
แซ่บบ่
เป็นนะ กินมือเอง ใช่ปะ เวลา
หาแบบกินฝีมือตัวเองตลอดแล้วบ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่
ฮะเห็นไหม อืมลองทำ กินน้ำมันเด้อ
<laughs> ตำหลายเติม
อืมเป็นหลาย
ติดอยู่ในหนึ่งเนาะ
ตำขายละลายด้วยบ่
หลายคือกัน
ครับ
จนลูกค้ามันกินบ่หมดแต่ละเทื่อ
อืม
มานั่งกินอาหารน่ะมันหลายคน
นะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนเนาะ อ่าก่อนลากันไปครับ
อืมจ้า
ต้องขอ ขอบคุณป้าหาทางเยอรมันเด้อที่คอยติดตามและก็
แม่น
สนับสนุน
สนับสนุน
ทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดเนาะก็เพิ่นได้ฝากเงิน มาให้ มาซอย
ซอยเห็ดลักหัว
ซอยเฮ็ดหลังหัว
แม่น
ก็สิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ก็พอดีเพิ่นฝากมาเพิ่มอีก หนึ่งพันยูโรให้ซื้อตะนางแล้วก็
หนึ่งพันยูโรแม่นซื้อตะนาง
ซื้อตะนางแล้วก็ซื้อหลังหัวแล้วก็
ปูนแห่ทราย
ปูนแห่ทรายแล้วก็จ้างจ้างคนมาซอยเนาะง่ายๆก็หาคนมาซอยเฮาก็ยื่นให้เพิ่นกินน้ำกินในเล็กน้อยๆ
ก็แม่น จ้างกะบ่แม่นคนอื่นคนไกลพี่น้องน้องโก้เนาะ
อืม คนรู้จักกันแม่นๆก็ให้เพิ่นได้นำเฮาก็ได้เวียกเพิ่นก็ได้เงิน
แม่น
<laughs> ช่วยเหลือกันเนาะ
แม่น
เอาก็บ่มีคนซอยอยู่พอดีเอาพี่น้องก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อขอบคุณขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็รับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดก็ลากันไปก็ฝากไว้ด้วยพี่น้องแฟนเพจกุ้งบ่าวลาว
แม่น แม่ น้องอานนท์
น้องอานนท์กาตอนนี้กาใกล้สิฮอด หนึ่งพัน
หนึ่งพันแมนเก้าร้อยกว่าแหละ
คนติดตามแล้วฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าฮอด หนึ่งพัน คนติดตามเฮาก็สิได้มีรายได้เสริมขึ้นมาก็ ถือว่าได้ค่าขนมให้น้องอานนท์อ่ะก็ลากันไปก็ขอฝากช่องน้องสาวก่อนพี่น้องนะ
แมน
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์เลยเด้อจ้าพี่น้อง
น้องพรสวรรค์เด้อจ้าพี่น้องน้องอานนท์รัชนนท์นะ
เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า